สวัสดีครับมาพบผมเฮียเบิร์ดล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะแข่งกันเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยนะครับสนามที่แข่งคือสนามเอสตาดิโอวันดาเมโทรโพลิตาโนนะครับ ประเทศสเปนบ้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับ สถิติการเจอของทั้งสองทีมครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ส่วนสถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 เกม แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 2 เกมเสมอ 3 เกมนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเริ่มจากเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดนะครับภายใต้การคุมทีมของ เดียโก้ซิเมโอเน่นะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่แต่เกมนัดล่าสุดก็เอาชนะโอซาซูน่าในเกมลีกได้ถึง0-3แถมศูนย์หน้าอย่างซูอัล ฟลิกนะครับกลับมายิงประตูได้อีกด้วยส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งาน มาเทอุส กุนย่ากับดานิเอล วัสที่มีอาการบาดเจ็บครับรวมไปถึงยานนิก การาสโกที่ติดโทษแบนด้วยนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทีมชั่วคราวของกุนซืออย่างราฟ รังนิก ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาดนะครับหลังจากที่พาทีมบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดในเกมลีกได้ถึง2-4นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกเสียจากนายด่านมือ 3 อย่างทอมฮีตันที่มีอาการบาดเจ็บ แผนที่คาดว่าจะได้ลงสนามของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมทีมของ เดียโก้ซิเมโอเน่นะครับน่าจะจัดทัพในระบบ 4-4-2 พร้อมวาง ชูอัลฟลิกกับอังเคลคอริอาเป็นคู่กองหน้าคอยล่าสกอร์ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของราฟ รังนิกนะครับจะทัพลงในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับพร้อมวางเจดอนซานโชคริสเตียโนโรนัลโดและมาคัสแรชฟอร์ดเป็นทีเด็ดในแดนหน้านะครับ ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับนัดนี้ผมเชื่อว่าแอตเลติโกมาดริดไม่น่าจะแพ้ง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมช่วงหลัง จะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของทีมก็ยังเหนียวแน่นและไว้วางใจได้อยู่หลังจากที่สะดุดแพ้ในบ้านแค่4นัดเท่านั้นตลอด 20 เกมหลังสุดในทุกรายการครับแถมฟอร์มการ เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ของพวกเขาก็ทำได้ค่อนข้างเหนียวแน่นและรัดกุมนะครับประกอบกับ การที่ได้ตัวรุกอย่างชูอัลเฟลิกกลับมาช่วยทีมนั้นน่าจะทำให้เกมรุกของทีมไหลลื่นยิ่งขึ้นครับขณะที่ทางด้านของทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับยังผีเข้าผีออกอยู่ถึงแม้ว่าจะคว้าชัยชนะมาได้ถึง2นัดติดแต่รูปเกม2นัดที่ผ่านมายังดูมีปัญหานะครับทำให้นัดนี้เชื่อว่าแมนยูไนเต็ด จะบุกไปชนะแอตเลติโกมาดริดไม่ได้แน่ๆนะครับน่าจะแบ่งแต้มกันไปคนละแต้มนะครับสกอร์ที่คาดนะครับผมคาดว่าแอตเลติโกมาดริดจะเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-1นะครับ เฮียเบิร์ดฟันธงครับวันนี้ รองแมนยูดูดีกว่าเยอะครับ